สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมและเช่นเคย มาหาเลาะเบิ่งบักพร้าวตอนเช้า บรรยากาศที่รู้สึกว่ามื้อนี้ก็เย็นสบายแน่ยามมื้อเช้า ประมาณจักโมง 6 โมงนี่แหละนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า มาเบิ่งต้นบักพร้าวที่ปลูกไว้ว่าต่อไป แต่รู้สึกว่าน้ำจะแล้ง น้ำจะแห้งกันจนเกินไปนะครับเนาะ เอาอยากให้เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย แมงวันก็เป็นหลายแล้วนี่ก็ได้ อยากให้เบิ่งบรรยากาศครับยามมื้อเช้า ว่ามันจะแห้งแล้งส่ำใดนะครับเนาะ หลังจากที่หน้าฝนมันบ่มา เมื่อคืนก็ว่าสิตก บ่ตกครับ น้ำจนขอดจนแห้งแล้ว จักสิเอาน้ำใส่หดบักพร้าวนะครับ ต้นบักพร้าวก็เริ่มใหญ่เด้ นี่ อัปเดตต้นบักพร้าว <laughs> แต่ว่าอัปเดตน้ำติพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ยามใดยามนั้น มันสิเป็นจั่งใด <laughs> หดบักพร้าวคุ้มฝนบ่นี่ น้ำบาดาลก็สูบไว้อยู่ เอ้ย ก็จ่อไว้อยู่ แต่ว่าบังเอิญมันหลาย มันหลายก็เลย โอ้ ปลาซิวต้นแม่ ปลาซิวเต้น ปลาก็มี เวลาสวยมาพี่น้องครับ มันฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนหลายก็อีโตนปลา อีโตน เพราะว่าน้ำมันตื้นเด้ ตื้นเขินแล้วมันก็ มันฮ้อน จะมาอยู่จั่งใดวะ แนวอยู่แนวกินก็หายาก <laughs> เป็นจั่งซั้นครับ นี่ ดินแยกแตกระแหง ต้นไม้ใบแห้ง เบิ่งเอาโลดครับ หลังจากที่หว่างหนึ่งนี่น้ำท่วม วันนี้แห้ง เบิ่งบักพร้าวโลด มันกำลังใหญ่ ต้นพร้าวนี่ปลูกได้ประมาณ 10 เดือน ประมาณ 10 เดือน อันนี้ก็แห้งแล้ง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มาย่างเลาะเบิ่งไปซะละ บ่แน่สักมื้อหนึ่งก็อาจสิติดธุระ ก็เลยอยากมาเบิ่ง แต่มื้อนี้คือสิบ่ได้ติดธุระดอกติ ได้เบิ่งบรรยากาศครับ อยากให้เบิ่งบรรยากาศในเรื่องของหน้าแล้งมันจะเป็นแบบนี้ หน้าฝนก็อีกแบบหนึ่ง คันว่าหน้าฝนก็น้ำท่วมครับ หน้าแล้งนี่ก็แห้งแล้งว่านะ <laughs> นี่บักพร้าวก็กำลังใหญ่พี่น้องครับ หมากละมุดก็เบิดต้นก็มีหมากเดียว โอ้ย นี่ อันนี้บักพร้าวมาปลูกนำก้น มะพร้าวกะทิเนาะ ต้นกล้วยก็สูงครับ เมื่อคืนนี้ลมหลาย ใบมันก็รู้สึกว่ามันสอยเนี่ย หมากละมุดสองต้นครับ ต้นละหมาก หมากละต้นเด้ นี่เด้ โอ้ย หมากละมุดก็ได้ นี่ บักม่วงเช่นเดียวกันครับ บักม่วงกับหมากละต้นคือกัน <laughs> ปลูกบ่ให้หลายครับ ปลูกบ่เอาไว้หลาย ไปอย่างที่มันได้ส่ำนี้เด้ ต้นบักพร้าว ขนาดยังไม่ถึง 1 ปี บักม่วงก็กำลังใหญ่ครับ อยากให้เบิ่งผลผลิตที่อันนี้ท่วมหัว เริ่มท่วมหัวเด้ ตะกี้มาปลูกน้อยๆ อันนี้นี่มาปลูกแซมครับ มาปลูกแซมแต่เก่านี่มันจะประมาณนั้น มันห่าง บักสีดานี่ก็ โอ้ย จนหักหน่อยเนาะ จนหักหนีป่าเนาะ ตายแล้วนี่ แบบนี้ บ่ยัง ดกหลายบักสีดาก็ได้ กินบ่ทัน ยังกินบ่ทันที่มันก็ยังบ่ได้พอกินเนาะ นี่ กล้วย บักม่วงครับ มีเบิดขอบสานี่ เฮ็ดไว้เพื่อได้อยู่ได้กิน สิ่งใดที่เฮาบ่อยากซื้อ เฮาก็บ่ต้องซื้อ เฮาปลูกได้ เฮาก็มีสถานที่เล็กๆน้อยๆ เฮาก็ปลูกไปครับ อันนี้ต้นนี้ ซุมนี้ปลูกแซม นี่ อันนี้ว่ากล้วย กล้วยน้ำหอมนี่ นี่ กล้วยน้ำหอม อันนี้ก็เป็นหมากเดียวที่ตายแล้วล่ะ เบิ่งเหตุการณ์ นี่ครับ มะพร้าวประมาณ 8-9 เดือน 10 เดือนได้ครับนี่ สิหาเวลาว่าง อาจจะเป็นวันอาทิตย์ที่จะฮอดนี่มาตัดหญ้าครับ ปลูกฮอดบักแข้งครับ หรือมะเขือพวงครับ ปลูกเบิด ก็แปลกอยู่เด้ครับนี่ บักแข้งรุ่นเดียวกันนี่ <laughs> เบิ่งรุ่นนี้ด้วยนี่ ปลูกพร้อมกันมื้อเดียวกันเด้นี่ มันทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอ้ย ต้นมะเขือพวง ปลูกพร้อมกันครับนี่ พร้อมกันนี่ <laughs> อันนี้ <laughs> แตกต่าง เบิ่งบักสีดารส กิมจู อันนี้ก็โอเคครับ อันนี้กล้วยน้ำหอมนี่ครับ ต้นมะพร้าวครับ ประมาณ 10 เดือนได้เนาะ ท่วมหัวแล้วครับ 10 เดือน เพราะว่าใส่ปุ๋ย ใส่เกลือแน่ หดน้ำสม่ำเสมอเท่านั้นแหละครับ พืชมันบ่ได้ตั๋วเฮาดอก มันได้รับสารอาหารที่เต็มที่ มันกะส่งผลผลิตให้เฮาอย่างงอกงาม อันนี้ต้นน้อยหน่า อันนี้น้ำดอกไม้ ก็เริ่มสิท่วมหัวแล้วครับ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ ปุยฝ้ายกำลังเติบโตครับ นี่ ปลูกไว้อย่างละสามต้น สี่ต้นครับ บักนาวคือกัน บักกูดคือกัน ปลูกไว้ หยังก่อนนี่ พุทรานี่ก็กำลังเติบโตครับ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ครับ เกษตรมือใหม่ครับ เพิ่งเฮ็ดเพิ่งทำ อาจสิบ่ฮู้จักปานใด แต่ว่าก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอบคุณหลายครับผม สวัสดีครับ